างทีนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับใช้ไลน์ทั้งคอมพิวเตอร์ใช้ไลน์ทั้งมือถือนะครับแต่พอไปเข้าใช้ไลน์ในคอมพิวเตอร์เนี่ยลืมรหัสนะครับลืมรหัสผ่านใส่รหัสผ่านไม่ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแก้ปัญหานี้กันนะครับโอเคก็ไปที่ไลน์นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่หน้าหลักครับ ไปที่เฟืองตรงนี้นะครับ กดตั้งค่านะครับเสร็จแล้วนะครับเลือกไปที่บัญชีครับ พอเลื่อนลงมานะครับคุณพ่อคุณแม่จะเห็นตรงนี้นะครับรหัสผ่านลงทะเบียนนะครับรหัสผ่านของผมเนี่ยลงทะเบียนไปแล้วนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ลงทะเบียนก็กดเข้าไปลงทะเบียนรหัสผ่านได้เลย แต่ในกรณีที่เราลืมรหัสผ่านนะครับเดี๋ยวอันนี้จะมายืนยันตัวตนก่อนนะครับกรณีที่ใครลืมรหัสผ่านไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องคิดมากก็ใส่รหัสผ่านใหม่เข้าไปแค่นั้นเอง นะครับรหัสผ่านนะครับใส่ให้มันรัดกุมนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ควรมีทั้งภาษาอังกฤษและก็ตัวเลขและที่สำคัญนะครับอย่าลืมจดรหัสผ่านไว้นะครับอาจจะจดไว้ตรงไหนของโทรศัพท์ก็ได้นะครับหรืออาจจะจดไว้ใน โน้ตของโทรศัพท์ก็ได้นะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่นะครับผมจะใช้รหัสผ่านนี้นะครับ ก็คือปิดก่อนนะครับโอเค นะครับเราก็กดดูครับแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับให้มันเหมือนกันเลยนะครับ ใส่รหัสผ่านใหม่ให้มันเหมือนกันนะครับ เอาใหม่นะครับ ก็ใส่รหัสผ่านให้มันเหมือนกันก็คือกดลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับอันที่2ครับใส่รหัสให้มันเหมือนกันเลยนะครับ พอรหัสตรงกันเห็นไหมครับพอรหัสตรงกันแล้วมันก็จะขึ้นสีเขียวมาให้นะครับ เราก็มากดดูก็ได้นะครับรหัสตรงกันแล้วนะครับเสร็จแล้วก็ใช้รหัสผ่านนี้นะครับ โอเคเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยนะครับผมเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยต่อไปนะครับคุณพ่อคุณแม่จะไปใช้ไลน์ในคอมพิวเตอร์ก็สามารถใส่รหัสผ่านนี้เข้าไปได้เลยนะครับก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่วัยเกษียณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ